พูดถึงคำว่าอดีตกับปัจจุบันอันใดสำคัญกว่า ก็คืออย่างข่าวในกระแสนี่แหละค่ะ อดีต อดีตกาลที่ผ่านมาตั้งแต่ไม่รู้ภพไหนชาติไหนแล้วเราก็ไม่รู้นะคะ เฮาเอามาจมปักกับในปัจจุบัน ถามว่ามันใช้ได้บ่กับปัจจุบัน คำว่าอดีตชาติ อดีตชาติคือสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว มันบ่ได้มีความสำคัญในปัจจุบัน ถึงเฮาสิลบ ถึงจิตใต้สำนึกของคนทั้งหลายที่คิดว่า จิตสำนึกของคนคนนั้นที่บอกว่าเจ้าของเคยเกิดเป็นอิหยังมาก่อนนะคะ บ่ว่าแต่คนคนเดียวนะคะ หลายหลายคนที่เขาคิดว่าอดีตชาติเนี่ยมันสำคัญ สำคัญหม้องใดคะ มันเอามาใช้หยังได้ในปัจจุบันของเฮา ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะ ตื่นแล้วไป อ่า ถามว่าเจ้าของอยู่ในยุคใด พ.ศ. เท่าใด บอกว่าเจ้าของเป็นนั่นเป็นนี่มา แล้วมันช่วยหยังได้ในปัจจุบัน ที่จะต้องมาทำมาหากินทำงานนะคะ อยู่ในโลกที่ทันสมัย อยู่ในยุคที่ทันสมัยนะคะ การที่ไปเว้าให้คนอื่นเขามาเชื่อมั่น เขามาเชื่อถือเฮา ว่าเฮาเคยเกิดเป็น อ่า ผู้วิเศษโน่นนั่นนี่นะคะ แล้วมันมามาใช้หยังได้ในปัจจุบันนะคะ ข้อยจึงถามว่าอดีตชาติ อดีตที่มันผ่านไปแล้ว ที่เป็นดึกดำบรรพ์แล้ว ที่มันผ่านไปแล้ว บ่รู้ว่าจักร้อยจักชาติปี เอามาคิดติดหยังกับปัจจุบัน เอามาสำคัญหยังกับปัจจุบันนะคะ มันมีความสำคัญอยู่บ่ ที่สิต้องมายกโตให้ผู้อื่นเขาก้มกราบ สิมายกโตสำคัญว่าเจ้าของอยู่เหนือผู้อื่น มันบ่มีดอกค่ะ เป็นไปบ่ได้นะคะ แม่นว่าเจ้าสิเกิดเป็น เอ่อ ผู้วิเศษหรือเป็น อ่า เจ้าพญามาก่อน อย่างพวกคนทรงทั้งหลายแหละ ที่บอกว่าเจ้าของเคยเกิดเป็นนั่นเคยเกิด คำว่าเคยเกิดเป็นนะคะ เคย แต่ไม่ใช่ปัจจุบัน ปัจจุบันคือการอยู่ที่ เอ่อ สมเหตุสมผล แล้วก็คือความจริง คือวันนี้ อนาคตคือพรุ่งนี้ค่ะ นะคะ วันนี้เราอยู่ในจุดไหน เราอยู่ที่ทำอะไรอยู่นะคะ คือปัจจุบัน อดีตที่ผ่านมา อดีตชาติที่ผ่านมา เราไม่รู้ว่าชาติไหน ไม่รู้ว่ากี่ร้อยปีหรือกี่พันปีที่ผ่านไป มันคืออดีตที่ผ่านไปแล้ว ที่มันเนิ่นนานไปแล้ว มันกลับมาไม่ได้นะคะ แล้วเจ้าสิไปสำคัญหยังกับคำว่าอดีตชาตินะคะ มันบ่สำคัญเลยกับปัจจุบันนะคะ จำไว้อย่างว่ามันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรกับคำว่าปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือปัจจุบันนะคะ เราอยู่ในยุคของคำว่าปัจจุบันนะคะ ไม่ต้องไปจำจดจำจ่อหรือจมปลักกับคำว่าอดีตชาตินะคะ มันผ่านไปนานและมันผ่านไปเนิ่นนานแล้ว มันเอามาใช้ประโยชน์อะไรในปัจจุบันไม่ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ คำว่าเราต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะ นี่แหละค่ะ คนเฮามันต้องเข้าใจว่าจั่งซี้ มันจั่งสิถูกต้องนะคะ อดีตก็คืออดีต เมื่อวานก็คืออดีตนะคะ แต่วันนี้คือปัจจุบัน พรุ่งนี้คืออนาคต รู้แค่นั้นก็พอนะคะ แล้วเราทำอะไรอยู่ในยุคนี้ เราวันนี้ พรุ่งนี้คืออนาคต เราต้องทำอะไรบ้างนะคะ นั่นแหละค่ะ สิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือปัจจุบัน ไม่ใช่อดีตชาตินะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่ติดตามคลิป และคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ